สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ติงให้สุด
ติงให้สุด วันนี้เรากำลังจะมาทำ Reaction TREASURE Map อี พี ที่สอ
ทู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 
ง ถ้าทุกคนได้ดู อี พี หนึ่งของเราไปแล้วก็คือว่า อี พี หนึ่งน้องน้องแบบทำอาหารกันเนาะ
แกเป็นอาหารที่แบบ ตอนแรกก็แลจะไม่สำเร็จอะสำเร็จเฉยเลยอยากกินเด้อ
เออ เออ แล้วก็แบบกินไม่หมด
เออเอ็นดูก็เผื่อพี่พี่ทีมงานได้ไงเพราะว่า
อ๋อ ก็น้อง คือคนละรถเข็นอะคนละหนึ่งรถเข็นเต็มๆอะแล้วกี่คู่อะพี่คิดดู เลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านวะนี่
ทั้งซอยแก
ป่ะ อี พี สองมาแล้ว มารอบนี้เราจะหิวไหม ไม่
หิวดิ เนี่ยท้องร้องก๊อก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 เลย
ท้องร้องรอแล้วใช่ไหม ไม่รู้ว่า อี พี นี้เป็นไงเนาะ
โอ้ยใครอะฮารุโตะ
오늘은
นั่นไงห
โอ้
ู
휴일 인데 운동 하러 가 려고 합니다.
ย ผู้ชายเพิ่งตื่นนอนอะไรมันดีขนาดนี้
사람들 깨우 러
ตื่นมา
ผมจะไปคนอื่นๆครับแก
다녀왔습니 다.
โอ้ตื่นมาก็หล่อเลยอ่ะหน้าเนียนมาก
แกเบ้าหน้าฟ้าประทานจริงๆนะเว้ย โอ้ยเขานอนกอดกัน
뭐야 멍청이라.
น่ารักจังวะ
เขานอนกอดกัน
น่ารักจังวะ
발 잔 다.
ไม่เอาผ้าคลุมเขาว่า
아, 바지 입었어.
จอง
괜찮아. 바 지.
ลูก
준기 형은?
준기 형은 뭐 들었죠?
아니야, 나?
응.그냥
เขาเขินก็ไม่อยากให้หน้าสดเขา
못 해. 오늘 못 해.
어, 못해. 못해. 계속 무조건.
โอ๊ย
โอ้ยลูกน้องเจ็บ
ลูก
미안해.
จะเล่นกันแรงลูก
아니 아니야. 해, 해.
เด็กผู้ชายอ่ะ
해. 오 늘은 안 돼.자 전거
ไม่อยาก
เออ
완전
คุย
เนาะ
열심히 타고 가서 라면 딱 먹는 거야.
แล้วใคร
ไปกินอีกแล้ว
เออใครก็ช่างสรรหาเอาไอ้สามคนนี้มาอยู่ด้วยกันล่ะ
응, 그치.
ต้องอ้วเจ้าพ่อมีบอกยังเห็นนะ
휴일 자전거 타는 거 어떠십니까? 좋습니다. 일어날 때는 좀 피곤했었는데 저 벌떡 일어난 거 보셨죠?
ผมกระโดดขึ้นเตียงกัน
โอ้
กูสงสาร
เขาแข่งกันใช่ไหม
แล้วใครเขาพากันไปแตะปั่นจักรยานตอนหน้าหนาวขนาดนั้น
โอ้โห
ดูไอ้เจ้า
มือสั่นแล้ว
아니
คือ โอ้ย
แก
โอ้ยเออไอเครื่องนี้อ่ะเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยลูก
เฮ้ย
มันจบแล้ว
เล่นคนเดียวไม่ได้นะอันตรายนะ
브이로그. 아, 맞아. 브이로그 감성 약간 그런 거 있잖아.
น่ารักจังวะโอ้
โอ้ยหิว โอ้ยคิดถึงเกาหลี โอ้น่ากินมาก
โอ
โอ้้
ย
ย หิวข้าว
เมื่อไหร่จะมีสปอนเซอร์ของกินเข้าเราอ่ะ
남은 휴일을 또 알차 게 보내고
เราหิวอ่ะ
จริง
가보겠습니다.
ลูก
กินไปดูไปนะ
휴일을 맞이해서 또 현석이 형 이랑 저 랑 왔습 니다.
โอ้โหหล่อมากเลยนะเจ้าพ่อคนพ่อคนผมน้ำเงินเนี่ย
네, 저랑 현석이 염 색해가지 고 오늘 대 한민 국 네 형이랑 나랑 이렇게 마주보고 앉아야겠지? 보쌈 하 나랑 족발 하나 이렇
พี่ใหญ่สองคน
ทำไมทุกคนกินวะ
게 아니지. 왜?
พี่ใหญ่สองคนเขามาด้วยกัน
형, 베스트를 시켜야 돼. 반반 족발. 왜 반반일까? 이거 반 저거 반. 어, 아니, 너 매운 거 먹을 수 있어? 아니? 인정. 어. 손가락 들어가는 그림이.
นายกินเผ็ดได้เหรอเขาบอก
가야죠, 여러분들. 저 사진 찍는 거 취미인 거. 어? 내가 안 들리고 찍고 있었어. 와. 아,
เทไปแล้ว
รีบกดบันทึก
โอ้โ
กูเอ็นดู
나 인서트 찍어야 돼.
ห
แล้วคนไทยอินเสิร์ต
มาไปเกาหลีอ่ะ
가만히 있어, 금전이.
ก็เขาอยากกินน่ะลูก
현석이 형 얼굴도 인서트 한번 찍어주면서 이게 진짜 맛있어요, 여러분.
อะไรคืออะไรอ่ะ
윤기 가득한 보쌈.
โอ้
โอ้ยอยากไปเกาหลี
ตอนนี้เราไปกินอาหารเกาหลีกันดีกว่าเถอะพี่
이 여러분, 저희가 시 킨 메 뉴는 부드러운 족발 대
หิวอ่ะ หิวอ่ะ
ชุดใหญ่หมดเลยอ่ะ
짜 그리 고 보쌈 대짜예요. 가만히 있어야 돼. 먹어보도록 하겠습니다.
กินหมดปะ
쌈에
หมดดิ
쌈 버거?
ชีสเหรอโอ้ยน่ากินอ่ะอืม
와, 햄버 거.
อืม
แล้วยัดเข้าหมดเหรอลูก
어때요? 맛평가. 저는 두 개를 쌉니다.
นี่มันรสชาติของผักชีหุ่นจืด
콜 라겐이 들어있는 부분을 골라야 됩니다. 허리를 이 정도밖에 안 틈. 아, 김치. 확실한 쌈이죠. 그리고 이게 입에 들어간다고? 이걸 입에 어떻게 넣냐? 아, 한번 이 한번 불어줍니다. 아,
โห
ๆโอ้
제대로다 이거. 이제 먹고 지훈이가 좋아하는 아이스크림 먹으러 가려고요. 네, 저 진짜 사랑 합니다.
วัฒนธรรมเกาหลีกับการกินอ่ะมันเป็นสิ่งคู่กันจริงๆนะ
딸기 아 니면 은 망 고 아니면은 슈팅스타 먹거든요.
อืม
민트 초콜릿칩이랑 체리랑 슈팅스타. 이게 일 등이에요.
ไม่หนูจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ลูก
민트 저 민트 초콜릿칩 사랑해요. 보시지요. 아, 딱 가만히 서서 딱 찍어줄게.
โอ้ยหิวข้าวเด้อโอ้ยไม่ต้องกินไอ้ขอโอ้
โอ้
저
ย
어떻 게 해요?
ย
เต
저희 셋이 서 오늘 어디 가기로 했습니다.
เตเต
어디요? 어디요? 시작한다. 시작. 오케이, 오케이, 오케이.
เด็กผู้ชายกับร้านเกมอ่ะ
형, 나 뭐예요? 너 top해. 그러니까 top 뭐예요? 너 제일 잘. 저희 재혁이랑 저고요. 이렇게 둘이.
อ๋อเกมนั่นนะ
여기 정한이 혼자.
เรียกอะไร
자, 믿는다.
เล่นไม่เป็นแต่เคยโดนให้เล่น
완벽.
คล้ายๆ อาร์ โอวี
진짜 완벽.
อ่ะ
와. 완벽 leash.
형, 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 형!
아, 시작됐어요.
โตมากเลยอะจังหวะแบบ
잡 았지. 잡았지. 너무 좋아. 휴가 좋다.
ดุกดิกจังวะ
야, 오늘 너 무 잘하는 거 아니야?
เออ
네가 일로 와 너.
น้องแมนมากเลยอ่ะดูดิน้องแบบไม่มีความเป็นมักเน่เลยอ่ะเออได้ไหม
완전 못하네, 아, 쟤, 아.
김진규 너무 잘해.
เออ
เรียกทำไม
แก ฉันเอ็นดู
나
다 번 눌렀어. 저희 뭐 먹을 건데 얘도 한 마리 시키자. 나 이거 먹을래요. 오케이, 이거 세 개랑 또 음식 없어 요.
กินอีกแล้วอะ
เออ
감사합니다.
มีแต่คนกินอ่ะ
잠 만, 잠만.
지금 음식이 먼저인데. 나 게임이 먼저 아닌데.
โอ้ยเขาเป็นน้องเล็กที่น่ารักน่ารักเนาะ
어,고 마워. 음, 맛있어.
หน้าตาน่าเกลียดมากอยากกินอ่ะ
โอ้
음.
ไม่ได้แล้วล่ะพี่
사실
TREASURE เราต้องมีกินอะไรแล้วล่ะ
전투 심하게 먹은 것 같아.
เออเราควรมีแบบ
깔끔하게 또 승 리했 죠.
อาหารเกาหลีมานั่งกินไปพร้อมกับเด็กอ่ะ
เออ
막판에 좀
ต๊อกอะไรอย่างงี้
캐리하지 않았어요? 고생하셨습니다. 지금 제가 누군지 까먹었어요. 수고하셨습니다. 너무 고 생많았어요.
ขอบคุณที่ทำงานหนักนะครับกูอยากตีมากเลย
저 역 시 좋은 좋은 들 어도 돼요?
เล่นเกมเหรอลูก
안녕하세요.
สามโมง
트레저의 아사히입니다. 제가 숙소에서 한번
เนี่ย
<laughs>
그림을
เนี่ย
그리는 모습을 보여드리려고 합니다. 시작하겠습니다. 아, 어색한데.
เออเป็นคนติดเหมือนกันนะเนี่ย
ผีเสื้อเหรอผีเสื้อเหรออ๋อไม่ใช่
ไม่สองพันพศอ่ะ
นึกถึงใครรู้ป่ะนึกถึงมิโนตอนที่หัดวาดรูปแรกๆอ่ะ
อืมโอ้ย
เนี่ยสองพันยี่สิบ
เอ็นดูอ่ะวาดสวยมากด้วยนะ
มาก
เด็กญี่ปุ่นคือแบบโตมากับอนิเมะป้าเลยวาดรูปสวยขนาดเนี้ย
ไม่รู้อะ
โอ้ย
여러 분,
เก๋มาก
이천이십 년도 건강하시고 행복하시라는
สวยมากเอาจริง
이 그림에 담았습니 다.
เหมือนน้องดูเหมือนน้องถ่ายตอนต้นปีอะแต่เรามา
TREASUREMAP 구독 과 좋아요
แต่เด็กญี่ปุ่นนะวาดรูปสวยทุกคนเลยนะ
ดูตอนเกือบจะสิ้นปีแล้วอะ อืม
อ้ากินอีกแล้ว
ทำร้ายเหลือเกิน
โอ้ยเนี่ยแล้วไก่อันเนี้ยคืออร่อยมากอะแก
รู้แล้วครั้งหน้าเราซื้อไก่ทอดมากินกันดีกว่า
เอ เอส เอ็ม อาร์ แหละ
อย่าบอกนะ
ทำไมต้องเล่นอะไรแบบนี้วะเด็กๆความเด็กอะเนาะน่ารักอะ เออชอบ
다 먹을 수 있는 거야. 진짜 뼈도 먹을 수 있는데 이가 다칠까 봐 안 먹는 거야. 음, 맞아. 다 먹어 나는. 이거까지 먹어 나는.
โอ้โหไม่เห็นแก้วนี้นานแล้วอะ
잠 깐만. 이거 안 먹을 거야?
แกดูเวลากินเอากระดาษหนังสือพิมพ์ปูเว้ย จริงๆนะสังเกตหลายวงแล้วนะเกาหลีอะเวลากินอะไรในห้องซ้อม
그래요?
ก็ก็ดีแล้วไงมันจะได้ไม่หก ยำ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 
โอ้ยอยากกิน
ก็คือว่าเอาไก่เข้าไปแล้วก็ออกมาจากกระดูกอือหืออย่าแกล้งเพื่อน
아, 진짜 잘 먹는 다. 어떻게 먹어야 돼? 그 약간 그거야. 아, 그래. 음. 근데 너는 이해.
แกยองเป็นนักเรียนที่ดีเขาว่า
나 나만 그냥
เหรอ เรื่องว่าจำเจ เกิดมาได้สิเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
부상자. 미쳐가네 해요. 예. 새로운 미쳐가네 어때요, 준규 씨? 너무 재밌어요.
Manager ต้องเหนื่อยมากๆแน่ๆเลย
แสบและแสบกันทุกคนอะ
เออ
Going Crazy เวอร์ชันสองพันยี่สิบ
แต่แต่
โอ้โหฮารุโตะแต่งแค่นั้นยังหล่ออ่ะ แกเกินไปปะ จริงแล้ว
야, 뒤로 숨 해야 돼. 뒤에 숨 해야 돼.
I'm going crazy wow action
오케이. 야, 준규 이거 하지 마. 아니 이거. 뭔데 이거? 너 약간 싫어. 제가 할게. 네 형.
อุ้ย
This is crazy love
ห้องห้องมันเล็กไปแหละ ห้องมันเล็กไปอ่ะ
จริง อันนี้ไม่ใช่ห้องใหม่ตึกใหม่นี่
อืม
อะไรอ่ะ
ไปไหน
우리 뭐 하러 농구하러 왔어.
ไปแว้น
축구와 농구하러 왔어.
예. 지금
ไปเล่นบาส
พากันไปเล่นบาส
운동하러
งง
맞아요.네,너 무 좋 아하죠.
กิจกรรมเด็กผู้ชายอ่ะ
잘하죠.잘해?
ดีจังวะ
네. 나보다? 당연하죠.
อ้ายน่ารัก
เก่งกว่าฉันเหรอ
아 쉬운 이 농구 완전 선수때문에 완전 완전 진짜 기대가 돼요. 감기 조심하세요. 빨리 잘 시간
แล้วมีถือใส่ทำไม
이 운동 장과 음, 골대랑 공만 있으면은 이십사 시간 농구할 수 있어요. 와우.
เฮ้ยน่ารักอะ โอ้
저희는요 이 대 이 농구를 할 건데요. 저랑
มีสี่คน
규 형, 마시모 형 이렇게 팀이 있습니다. 젊음을 느끼겠습니다.
สี่คนสี่คนไอ้มาสี่คน เหมือนพื้นมันลื่นเนาะ
ไม่ลื่นหรอก มันหน้าหนาวเปล่าวะ
อืม
แล้วมันก็แบบอารมณ์แบบ หิมะตก ไม่หนาวดิ ขนาดอากาศเย็นขนาดนั้นมันยังใส่เสื้อนั้นเล่นกันได้ คิดดู
อืมเด็กผู้ชายอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นช่วงสิ้นปีอ่ะอันเนี้ย
เดี๋ยวช่วยเก็บก่อน เนี่ยแกเห็นว่ามันลื่น
อ่ะ มันเป็นที่รองเท้ากับสนามหรือเปล่า
เสียงเอสเอสของยาว้าว
농구는 저희가 졌고요. 한번 이겨보도록 하겠습니다.
อีพี่ใหญ่แท้เกมบาส
질 것 같대요.
เฮ้ยเห็นควันออกปากเลยนะเมื่อกี้
ก็มันหนาวมากอ่ะ อาซาฮีเอ้ยลูก ชีวิตเคยออกจากห้องไหมเนี่ย
안녕하세요. 작곡을 해보도록 하겠습니다. 조금 들려드 리자면
เมื่อกี้วาดรูปตอนนี้แต่งเพลง
อารมณ์ติดจริงๆเลยเนาะ
พี่ท็อปสอง
ไม่ใช่แต่พี่ท็อปฮานบิน แต่เหมือนพี่ท็อปจริงๆนะอันซาฮีอะทุกอย่างบริบท
อืม
แล้วฉันก็แพ้
เป็นลูกชายมัน
แพ้ผู้ชายแบบเนี้ย
마셔 형한테
จริงๆ
쓴 노래인데
ก็
루토
สังเกต
ดี
랑
เมนฉันดิจะนิ่งๆอย่างเงี้ย
같이 작 사하고
แต่เพี้ยน
이 순 씨가
เออ
<laughs>
요 즘 준규 형이랑
เหมือนตัวเองอะนิ่งๆแต่เพี้ยน
한 것도 있고 루토 랑 한 것도 있고
อย่าว่าน้องเพี้ยนน้องเป็นคนตีดเป็นคนอารมณ์ด
요시 형이 랑 한 것도 있고
ี
여러 가지 있습니다. 노래를 만드는 모습을 이제 보여드리려고 합니다. 말이 없으실 것 같은데 그거는 이해해주세요. 죄송합니다.
อ่ะ
โอ้ย
ล่าสุดเปลี่ยนไฟสีด้วย
สร้างบรรยากาศ
ไม่อยากให้ทำงานในที่มืดอ่ะลูกเดี๋ยวสายตาเสีย
여기까지 하도록 하겠습니다. 안녕.
อันยัง
มือใหญ่มาก
안녕하십니까.
안녕하세요.
안녕하세요.
공포영화 보러 왔어요.
제가 평소에 공포영화를 정말 좋아하는데
กัดเล็บ อะไรล่ะลูก
봐봐. 나 아무도 하라니까. 형은
재상이 너랑 내가
ไม่ต้องไปสนใจไอ้สองมันกลัวผีแก
진짜요?
Let's go!
호몽씨는 귀신이 가만히 놔두겠냐?
น้องสอง
<laughs> ดูนะ
절대 안 건드려. 그러니까 놀리고 싶은 한 번만 건드리거든. 또 어떻게 혼자 있네? 자,
ทุกคนน่าจะชอบใจกันแกล้งตอง
아이고 눈 가지 말자. 눈 가지 말자.
มากอ่ะ
자, 시작.
ลูกสงสา
아, 성 공, 성공.
ร
우리 놀래키려면 성공. 아, 우리 놀래키려면 성공.
I heard you laughing. Seems like she's better off without us. I'm doing this so Mom can have a life.
เอ้ยแกแมนมากเลยอ่ะ
อืม
โคตรเท่เลยอ่ะไม่มีความเป็นน้องเล็กด้วยแกดูดิ
아, 진짜. 아이고, 나 진짜 아이고야.
ฮารุโตะ จุงกยูเขาเคยรู้สึกอะไรอ่ะ
เออ
คนอื่นเขาตกใจดูดูดูนั่งดูน้ำ
เออ
ไม่จุงกยูตกใจเสียงเพื่อนมากกว่าหนังอีก
อืมจริง
야, 이제 자, 자러 가자 이제.
หนังผีไม่ไม่ทำให้น้องเป็นอะไรเลยอะ
우리 자는 거야?
안 돼.
โอ้ย
아니, 야, 내 침대야.
바이.
준기야, 저 스탠드 불 깔 거. 애들이 제 침대를 다 점령을 해서 제가 잘 곳은 없는 것 같습니 다.
เอ็นดูอ่ะ
그 래서 제 여기 방에서 자려고요. 여러분도
โอ้
잘 자요.
อ๋อยอมให้น้องนอน
น่ารักจังวะน่ารักจังอ่ะรู้แล้วทำไมเราถึงหลงรักเขา <laughs> นี่นี่ช่วยอย่านิ่งใส่หนูสิ
แกมันน่ารักมากเลยเนาะ
อืม ใช่ เทปนี้ก็ยังกินเหมือนเดิม แต่ก็เหมือนเป็นชีวิตประจำวันของแต่ละคนว่าเขาอะทำอะไรบ้าง แต่ก็เด็กผู้ชายอะเนาะ พี่เป็นไรคะ
น่ารักไหม
ปลาบปลื้ม
แกมันน่ารักมากเลยนะเอาจริงๆว่าเขาอยู่ด้วยกันดีมากเลยแล้วเขาก็ดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็พี่ก็ยอมน้องน้องก็ยอมพี่อ่ะ
อืม รอยยิ้มนั้นคือดีมาก
อาซาฮีก็คือติดแตก
ก็แบบ อืม
งงอยู่นะทำไมถึงดีขนาดนั้นอ่ะ
ดีมาก มันดีมากเว้ยพี่ วันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อน <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็มาติดตาม อี พี กันต่อไปกันดีกว่าเนาะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย มีเจอกันนะมีเจอกันมีเจอกัน
미쳐가네 나는 미쳐가네 미쳐가네 내게 미쳐가네 난 너에게 빠져있어 널 사랑하고 있어.